วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตลาดสดนะคะ คือแบบเราจะมีทริปไปกางเต็นท์แต่เราครั้งนี้เราจะทำเป็นเราจะทำอาหารนะคะ เราก็จะมาเลือกซื้อหมูอนามัยนะคะ ของเบทาโกที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกันว่าเราจะเอาอะไรบ้าง นี่นะคะ เราก็ได้วัตถุดิบของเราแล้วนะคะ ก็คือเบคอนกับสันคอสไลด์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในทริปว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ วันนี้นะ เราก็อยู่กันที่ไหน
vsn นครนายกนะครับ
ใช่ ก็เป็นทริปกางเต็นท์ของเราอีกหนึ่งทริปนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากางเต็นท์กันที่นครนายก
ใช่ครับ
สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีแบบลำธาร คือแบบจริงๆมันไม่ใช่ลำธารหรอก มันเป็นแม่น้ำนครนายกนะคะ ที่น้ำไหลมาจาก
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะ
เขื่อน ใช่ ก็คือด้านด้านหน้าของเรา วันนี้นะคะเรามากางเต็นท์เราก็จะทำอาหารเป็นครั้งแรกที่เราทำอาหาร แต่ว่าเราทำหน้าเต็นท์ไม่ได้ เมื่อกี้มีฝนตกลงมา แต่ว่าที่นี่อ่ะเขามีแบบว่าเป็นศาลานะคะ ประมาณแบบสามสี่ศาลาแบบว่าให้เรามาทำอาหารกินได้เนี่ยค่ะ อยู่ริมแม่น้ำอะค่ะ วันนี้เราก็เลยมาทำที่ศาลา วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับซุกี้ธรรมดาเลย ก็คือแบบสไตล์ง่ายๆของเรา คือตอนนี้เรากำลังต้มน้ำอยู่นะคะ เราจะทำเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าก่อนนะคะ คือวัตวัตถุดิบที่เราเลือกใช้นะคะ วันนี้คือที่เราไปเดินตลาดมา เราก็จะไปซื้อของหมูอนามัยก็คือเป็นหมูของเบทาโก เราก็จะมีวัตถุดิบของเรานะคะ ก็คือเป็นหมูอนามัย อันนี้เป็นสันคอสไลด์ เราก็จะเก็บไว้ในทำเมนูสุกี้นะคะ คือเมนูวันนี้ แล้วก็นี่ก็คือเบคอน เราจะทำคาโบนาสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกด้วย เราก็เผื่อแบบมื้อเช้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกเส้น แล้วก็ไข่ไก่ เมนูเช้าของเราก็อาจจะเป็นเมนูง่ายๆเมนูต่อไปของเรานะคะ ก็คือซุกี้ เราก็จะใส่สันคอสไลด์ที่เราซื้อมา เราก็จะซื้อสำเร็จเลยนะคะ เป็นแบบหมูที่ร้านหมูอนามัยของเบทาโก เพราะว่าเราก็ไม่ต้องมาหั่นแล้ว เขาหั่นมาแล้ว แล้วก็มีหน้าที่แบบว่า หยิบใส่หยิบใส่อย่างเดียวเลย คือแบบ มีความเป็นแม่บ้านมากนี่ก็แบบว่าตกดึกแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มแบบเย็นๆ
ใช่ พอตกดึกอากาศก็เริ่มเย็นนะ บรรยากาศก็เงียบสงบ ได้ยินเสียงจักจั่นร้องนะครับ ก็ชิลดีนะ
ใช่แบบธรรมชาติมากๆแบบใครต้องการความเงียบสงบนะคะ แบบว่าแนะนำที่นี่เลยค่ะ เงียบสงบจริงๆแล้วแบบยิ่งมาวันธรรมดาด้วยนะคะ แบบโอเคเลยจริงๆแบบมุมแม่น้ำก็ดีนะ คือเนี่ยที่แบบจุดกางเต็นท์ก็คือแบบอยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะ อากาศก็แบบเย็นๆพัดมาจากน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ แดดขึ้นสูงเหนือต้นไม้แล้วนะฮะ ใครที่ตื่นสายนี่ ก็แดดร้อนแน่นอนครับ ถ้านอนเต็นท์อะนอนกลางลาน แต่ถ้าเกิดใครที่นอนใกล้กับแม่น้ำนะ ก็จะมีโอกาสตื่นสายได้หน่อย นี่แต่เราก็ยังไม่โดนแดดนะครับ น่าจะประมาณแปดโมงนะฮะ ก็จะไม่รอดละ ก็ต้องตื่นกันละ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะครับ มีทั้งหมดสี่ห้อง สะอาดนะครับ ก็จะเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำรวมกันเลยนะครับ ในแม่น้ำนครนายกนะ อากาศก็เย็นๆสบายนะครับ น้ำไหลมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ถ้าเกิดสายหน่อยน่าจะปล่อยน้ำมาเยอะนะ เตรียมเล่นน้ำแล้วนะ
ใช่แล้วเราก็จะเล่นน้ำแล้ว ตอนนี้น้ำเริ่มไหลแรงแล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยนะ ใส่ชูชีพเล่นน้ำนี่เลยครับ เรากำลังจะทำกาแฟสดกินกันนะครับ
เราก็เริ่มจากการใส่น้ำก่อนเลยหอมมากเลยอ่ะ
ใช้สามนาที เมนูเช้านี้ก็เป็นไข่กระทะนะครับ มีไส้กรอก
พี่กล่องไหม้ไปนิดนึง
หัวน้ำปีครับ
แม่ครัวมือใหม่กินนะ
กินหิว
ไข่ดาว
ไข่ก็ไม่
ไหม้ทุกอย่างแม่ต้องอย่างนี้แหละ
แต่กาแฟหอมนะ อร่อยครับ
มื้อเช้าของเรากับแม่ครัวมือใหม่ ทริปนี้เป็นทริปแรกเลยนะคะ ที่เราทำอาหาร
ไส้กรอกของเบทาโกเขาก็อร่อยนะ
ขนาดทอดไหม้ยังอร่อยอ่ะ
อร่อยมากนะ ครับเดี๋ยวกินกันก่อนครับ
ก็จบไปอีกหนึ่งทริปนะคะ ที่ลานกางเต็นท์
ที่นครนายกนะครับ ที่ vsn house nakhon nayok นะครับ
ใช่ ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือมีลานกางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าใครที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ ก็มีทั้งบ้านหลังเล็กแล้วหลังใหญ่ตั้งแต่สี่ สองคนถึงหกคน หรือว่าแบบบางคนเขาก็แบบมาเหมาเลยนะ แบบวันเสาร์อาทิตย์
ใช่เหมาลานใช่
เอ้ยใช่ มันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือจุดเด่นของที่นี่นะคะ คือมีลานกางเต็นท์ได้สัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็มีแบบริมแม่น้ำนครนายกนะคะ ที่เราบอกไปเมื่อวานที่น้ำปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่านค่ะ เราก็สามารถแบบกิจกรรมในน้ำคือเราเล่นได้นะคะ คือของที่พักแล้วก็มีแบบมีโป๊ะให้เดิน มีเรือให้พาย มีห่วงยาง หรือว่าใครชอบว่ายน้ำอะไรเงี้ย กระโดดพุ่งอะไรเงี้ย ก็ตามสบาย หรือว่าใครจะไปหากิจกรรมข้างนอกทางทางลานกางเต็นท์ก็มีแนะนำให้นะคะ
ใช่เป็นขับรถ เอ ที วี หรือว่าล่องแก่งอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสำหรับพายเรือนะพายเรือไปไกลอ่ะระวังพายกลับไม่ไหวนะครับน้ำมันเชี่ยวนะเขื่อนเขาปล่อยน้ำมาน้ำมันจะไหลแรงหน่อยใส่เสื้อชูชีพนะเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือที่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เราแนะนำนะคะ คือแบบโอเคทุกอย่าง ห้องน้ำก็สะอาด น้ำไหลแรงมาก คือเหมาะเหมาะมาทั้งครอบครัวกับเพื่อนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาได้เลยค่ะ
สำหรับทริปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย